สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน POSPOS นะครับจะมารีวิวนะครับเครื่อง POS นะครับที่รันโปรแกรม POSPOS นะครับในรุ่น iMIN นะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ Android เป็นหน้าจอเดียวนะครับ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวเน้นประหยัดนะครับ จริงๆเราจะมีรุ่นที่มี 2 หน้าจอก็คือมีหน้าจอลูกค้ากับหน้าจอขายนะครับ แต่รุ่นนี้จะมีหน้าจอขายอย่างเดียว ก็เน้นประหยัดแต่ดีไซน์สวยครับ เอาละเราจะลองมาใช้งานโปรแกรม POSPOS นะครับกันเลยนะครับ ก็ติดตั้งโปรแกรม POSPOS เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถทำการสั่งซื้อรุ่นนี้จะมี Printer built-in ในตัวนะครับ อันนี้ setup อะไรเรียบร้อยแล้วปริ้นชักเปิดปริ้นออกมาคมชัดนะครับ สุดๆนะครับ เอาละนะครับ ในคลิปนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็สามารถติดต่อผ่าน description นะครับ ผ่านหัวข้อความด้านล่าง YouTube นี้เลยนะครับ หรือแอดมาทาง Line แอดนะครับ @POS POS นะครับ หรือ POSPOS นะครับ ขอบคุณครับ